ชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ จากจังหวัดชัยภูมิ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ทางชีลองฟาร์มเน้นนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวแค่พอสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องยาถ่ายพยาธิที่ชีลองฟาร์มใช้อยู่เป็นประจำ ทำไมชีลองฟาร์มถึงเน้นให้ถ่ายพยาธิ บางคนใช้โปรแกรมที่ว่าถ่ายพยาธิทุกๆสามเดือน หรือหกเดือน หรือบางคนนะครับสังเกตเห็นแพะไม่อ้วน มีลักษณะขนหยุกยุย ขนไม่ วาวใส ไม่ขนไม่มัน อาจมีสาเหตุมาจากมีพยาธิพยาธิมากเกินไป เราก็ต้องการ ต้องทำการถ่ายพยาธิ ถ่ายพยาธิในที่นี้ที่ชีลองฟาร์มจะแนะนำในวันนี้ เป็นยาฉีดใต้ผิวหนัง เป็นยาฉีดใต้ผิวหนัง ที่ทางชีลองฟาร์มใช้อยู่เป็นประจำ ซึ่งยาถ่ายพยาธิที่เราแนะนำในวันนี้ ใช้รักษา กำจัดเห็บหมัด ไร รักษาโรคขี้เรื้อน ขี้กาก รักษา และถ่ายพยาธิ ไว้ทั้งพยาธิในลำไส้ พยาธิในกระเพาะอาหาร มีพยาธิหลายๆตัว ที่เราจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ อ่านตามข้างกล่องเลยระบุข้างกล่องเลย เขาระบุไว้แล้ว ยาตัวแรกที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ ซูต้าแม็กพลัส ซูต้าแม็กพลัส ลักษณะกล่องลักษณะขวดก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ราคาก็ไม่แพงประมาณสองร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด สองร้อยกว่าบาทนี่นะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดร้านขายยาสัตว์ทุกร้าน สั่งซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตก็มีครับ เช่นสั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือว่าทาง Lazada และอีกช่องทางหนึ่งสั่งซื้อได้ตามเพจ Facebook ได้เลยครับ มีจำหน่ายครับ ตัวที่สองก็คือ ไอเวอร์แม็ก ไอเวอร์แม็ก กล่องสีขาวๆ ขวดแก้วก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ มีหลายขนาด หลายขนาด หลายซีซี หลายราคา ให้ท่านเลือกซื้อได้ครับ เป็นยาถ่ายพยาธิ ถ่ายพยาธิชนิดเดียวกัน ตัวที่สามก็คือที่เราใช้บ่อยๆก็คือ ไอเวอร์แม็ก F ไอเวอร์แม็ก F เห็นไหมครับ กล่องแบบนี้ลักษณะแบบนี้ กล่องสีดำๆ ฉลากสีดำๆ ประมาณนี้ครับ ตัวที่สี่ก็คือ บีแมกตินพลัส บีแมกตินพลัส เห็นไหมครับกล่องแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ จำไว้ดีนะครับ ตัวที่ ห้าก็คือ ไอโวแม็ก เอฟ ไอโวแม็ก เอฟ สังเกตดีนะครับ ยานี้เป็นยานอกใช้ดีครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงมากเลย เป็นยาฉีดใต้ผิวหนังเหมือนกัน รักษาโรค กากเกลื้อนในแพะ ในแกะ ในสัตว์เลี้ยงทุกชนิด กำจัดเห็บ หมัดไร ฆ่าพยาธิใบไม้ในตับได้ตัวนี้ ก็ตัวนี้แหละครับ ทั้งหมดตัวนี้แหละครับ ใช้ตัวนี้กำจัดได้เลย ฉีดใต้ผิวหนัง ย้ำนะครับ ฉีดใต้ผิวหนัง ขนาดและวิธีการใช้เราจะไม่ระบุ เราจะให้ท่านผู้ชมอ่านเอาครับ อ่านข้างกล่องก็มีครับ ระบุไว้แล้ว นะครับ สรุปนะครับ ยาถ่ายพยาธิ เกือบทุกชนิด ฉีดใต้ผิวหนัง ย้ำนะครับ ฉีดใต้ผิวหนัง กำจัดเห็บ หมัด ไร รักษาโรคขี้เรื้อน ขี้กาก ได้ครับตัวนี้นะครับ ยาที่เราแนะนำในวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ